สวัสดีครับแนวทางตัวเลขของวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ เรามาชมกันว่านะครับงวดนี้นะฮะแนวทางจะเป็นอย่างไรย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับนะครับแล้วก็ใครที่นะฮะสนใจนะ แล้วก็ชอบคอนเทนต์นี้กดไลค์กดติดตามช่องอาจารย์ไปด้วยนะครับกดหัวใจกดแชร์นะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆส่วนคนที่ นะครับอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับคุณจะได้รับเลขในคืนวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายน สองห้าหกหก แล้วนะครับส่วนคนที่อยู่ทางโซเชียลทั้งหลายนะครับนะก็จะได้รับเลขในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ได้รับก่อนอ่าได้รับตามหลังกลุ่มที่เป็น วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี จะได้รับเลขก่อนนะครับนะแล้วก็ ใครที่สนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเสียค่าสมาชิกเป็นรายเดือนเพื่อทำบุญเปิดดวงเปิดชะตากันนะครับเดือนละสองร้อยสิบเก้าบาทนะครับอ่ะ นะครับสาธุสาธุสาธุนะฮะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงช่วยเปิดทางอาจารย์จะใช้ไพ่นะไม่ใช่ไพ่ดิอะไรใช้กล่อง นะครับกล่องแดงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ลูกเต๋าสามลูกนะครับนะลูกที่หนึ่งนะครับนี่นะฮะ นี่คือลูกที่หนึ่งนะครับดูกันเลยนะ อันนี้คือลูกที่มีธรรมจักรกับใบโพธิ์นะครับอาจารย์จะเรียกว่าเป็นลูกหลักหรือลูกบนนะครับ ลูกที่สองครับเป็นลูกที่เป็นธรรมจักรกับใบโพธิ์เช่นเดียวกันแต่เป็นลูกที่นะครับเป็นลูกของตัวเลขปกตินะครับหรือไม่ใช่ลูกของคนตาบอดนะครับ อ่าเป็นพลาสติก ลูกที่สามครับเป็นลูกโลหะแต่ว่าเป็นลูกล่างนะครับมีตัวนูนกับตัวยุบนะครับ อันเนี้ยที่อาจารย์จะเอาไว้ทาย ตำแหน่งที่เลขมันจะมาล่างมาบนตรงนี้นะครับแต่ว่าบางทีนะครับ ก็แล้วแต่คนที่จะ เสี่ยงโชคเอานะครับโอเคอาจารย์จะปิดแล้วนะครับ สาธุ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  นะครับ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครมีโชคใครร่วมทำบุญก็ขอให้เปิดทางให้เขาพ้นหนี้พ้นสิน นะครับแล้วก็มีโชคมีลาภร่ำรวย สาธุสาธุสาธุ ใครอยากดูดวงกับอาจารย์นะครับมีค่าเปิดดวงที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ นะครับสามารถแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายได้นะครับหรือว่าคนที่ชม TikTok สามารถแตะลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินเจ้า คิวกันไว้ได้เลยนะครับอ่ะเราจะเปิดแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี กับอาจารย์นะ ติดต่อทาง inbox ได้เลยนะครับเดือนละสองร้อยสิบเก้าบาทนะครับอ่ะ อาจารย์จะเริ่มจับเลขที่ อยู่บนสุดนะครับแตะได้เลขนี้นะครับ นี่คือลูกพลาสติกนะครับนะอาจารย์แตะได้ อ่า เลขเก้านะครับนะได้เลขเก้านะครับไม่ใช่เลขหกนะฮะเลขเก้าเลยนะครับ โอ้งวดนี้เก้ามาแล้วนะครับ เลขที่สองครับอันนี้เป็น เลขอ่าโอ้เลขบนด้วยนะครับ เลขบนก็ได้ ศูนย์ครับ เลขบนได้ศูนย์ที่เป็นอักษรเบรลนะครับ เลขล่างครับ เลขล่างได้สองครับ นะฮะ เลขบนได้เก้าได้ศูนย์เลขล่างได้สองและสามนะครับนะเพราะคืนนี้เป็นคืนวันอังคารนะครับ นะอ่ะก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ คิดสิ่งหนึ่งประการใดสมใจปรารถนานะครับตั้งจิตอธิษฐานทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ นะวันนี้ลาไปแล้วนะครับแล้วก็ใครที่สนใจติดต่อกลุ่ม วี ไอ พี กับอาจารย์ได้นะครับขอบคุณทุกท่านครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ